เขาคือมุราคามิ เซอิจิ ส่วนฉันแอบชอบเขาอยู่ค่ะ
เฮ้ชิสะ
หืม
ดูวิดีโอเรื่องใหม่สิ
เราสนิทกันแต่ปัญหาคือ
นี่ไง
อืม เอ๊ะ
บ้าเหรอ ชวนผู้หญิงดูหนังโป๊ได้ไง
อ้าวเหรอ
เขาไม่เห็นฉันเป็นหญิงเลย ขืนปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้เด็ดขาด ใกล้ปิดเทอมแล้วด้วย ในปีสองพันนี้ต้องทำให้เขาเห็นเราเป็นหญิงให้ได้ เราไม่ยอม วันนี้แหละ ในวันนี้ ต้องทำ ต้องลองดู เขาจะควรเห็นเราเป็นหญิงสาวคนหนึ่ง
I never thought it felt this good without you, without you. 'Cause I know I need highest standard, deserve highest standard, reach highest standard without you. 'Cause I know I need highest standard, deserve highest standard, and we'll reach without you. Why don't you tell this to somebody who cares? Highest standard. 'Cause I know I need higher standards, deserve, and we'll reach without you.
นี่มุราคามิหวัดดี
ไฮ ทำไมไม่มีเงินให้ยืมนะ
เปล่าฉันมีเงินอย่ะ ต้องพูดสิ พูดสิ บอกรักไปเลย เออ คือว่า อ่า
จะโดดเรียน
ไม่ใช่รอเดี๋ยว
อ่ะทำอะไรน่ะ
ไม่ยอมช่วยง้างประตูรถเลยนะ ยืนเฉยได้ไงอะ
ก็คิดว่าจะโดดเรียน
ถ้าโดดเรียนจะแต่งตัวมาขึ้นรถทำไมล่ะ
ใครจะไปรู้ อย่าพาลหาเรื่องแก้เขินดีกว่า ทำไม
ว่าไงนะ
เออ เออ เออจดจดหมายนี้ ให้คุณนะคะ ช่วยอ่านด้วยนะคะ
ฉันไม่รับ ถึงถึงรับก็ไม่อ่าน
แบบนี้ได้ไง แย่จริง
เธอไม่เกี่ยวอย่ายุ่ง
ขอขอโทษค่ะ
เดี๋ยวสิ มุราคามิ เธอต้องรับเอาไว้นะ ต้องอ่านด้วย เขาอุตส่าห์รวบรวมความกล้า
น่ารำคาญ ความรู้สึกที่มีอยู่ฝ่ายเดียวจะไปมีความหมายอะไร
แต่ว่าเขาต้องพยายามทำใจให้กล้าสารภาพรักกับเธอเลยนะ เธอที่ใจดำจริงๆ นี่เนี่ย
โอ๊ย
ตับป้า จะว่าไปก็นะ อิจฉาที่เด็กคนนั้นยังกล้ากว่าเรา แต่ก็ชักกลัวถ้าหากถูกปฏิเสธอย่างเย็นชาล่ะ เลยต้องพักเอาไว้ก่อนกับแผนบอกรักเขา ฮ่า ดันกัดกับเขาอีกต่างหาก เป็นปิดเทอมที่หงอยสุดๆ ท้องฟ้าดูหมองขนาดนี้เชียวเหรอ เราต่างหากที่หมองเอง
เป็นเด็กเป็นเล็ก ทำไมปิดเทอมทั้งทีไม่ออกไปเดทล่ะ
มากนะแม่ ก็หนูอยากนอนเล่น ไม่รู้จะไปเดทกับใครนี่นา ถ้าหาก ทำไมคะ
ยังหาแฟนไม่ได้เหรอ ก็ดีเหมือนกัน ไม่ต้องห่วงมาก ลูกคนอื่นชอบค้างนอกบ้านด้วยสิ
งั้นหนูจะค้างนอกบ้านให้ดู
แม่จะคอยดูจ้ะ
เราได้แต่คิดว่าถ้าหากเราบอกรักเขาไปป่านนี้ ถ้าคืนนี้หนูไม่กลับบ้านแม่อย่าตกใจนะ
อ่ะตามสบายเลยจ้ะ
แม่แบบนี้ก็มีด้วย โทรหาเพื่อนๆขอไปนอนด้วยดีกว่า มาชิจังเหรอ วันนี้ว่างไหม อ้าว ขอโทษจ้ะ ฮัลโหลค่ะโอวันนี้ว่างหรือเปล่า หรอ ไม่เป็นไร แค่นี้นะ มุราคามิ ว่าจะโทรแต่ไม่โทรดีกว่า แต่แค่กดปุ่มนี้เท่านั้น เราก็จะได้ยินเสียงเขาได้ อยากฟังเสียงเขาจัง แต่ไม่รู้จะคุยอะไรดี ไม่กดดีกว่าทั้งที่อยากโทรหา แต่ไม่กล้า
นี่แม่คุณเป็นอะไรดูแปลกๆแฮะ
มุราคามิ
มานั่งจ้องโทรศัพท์อยู่ได้ เพื่อนไม่ว่างกันละสิเหงาใช่ไหม
พอดีวันนี้ฉันว่าง แต่เพื่อนๆฉันทำงานพิเศษน่ะ
หรองั้นทำไมไม่โทรหาฉันล่ะ
หา
ก็เราเป็นเพื่อนกันนี่นาตอนนี้
ใช่ไหมล่ะ เราเอื้อมมือถึงเขาได้แล้ว ทั้งที่ปล่อยให้ประตูหนีบฉันน่ะเหรอ
อะแต่เธอก็ไม่เป็นอะไรนี่นา
อ่า ว่าแต่จะไปฆ่าเวลาที่ไหนดีล่ะ อย่าทำหน้าแบบนี้สิ เขาพอใจหรือไม่พอใจเราเดาไม่ออกเลย
แล้วเธอล่ะอยากไปที่ไหนมาสิ
ได้เลย เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่แบบนี้ก็เหมือนการเดทเลยแฮะ
เราเพิ่งมากันสองคนเป็นครั้งแรกเนอะ
จูงมือกันด้วย นั่นสิ พอเรารู้ตัวก็ดีแล้วล่ะที่ไม่ได้จูงมือกัน เพราะมือเราสั่นมาก ทำไงดีล่ะ
เออเพิ่งนึกขึ้นมาได้
หา
ตอนช่วงก่อนปิดเทอมเธอทำหน้าซีเรียสทุกวันเลยนะ
อ๋อเหรอ
พอจะถามว่าเป็นอะไรก็ดันปิดเทอมพอดี
ไม่มีอะไรหรอก คือ สรุปว่าพูดลำบากนะ ช่างเถอะ แต่
ถ้าไม่อยากพูดก็ตามใจ
เอ๊ะ นี่เธอเป็นห่วงฉันเหมือนกันเหรอ
ก็เราเป็นเพื่อนกันนี่
งั้นเหรอ แต่มุราคามิรู้หรือเปล่าว่าฉัน ฉันจะบอกให้ก็ได้ว่าตอนนี้ฉันร่าเริงเป็นปกติดีแล้วล่ะ
ดีมากเลยชิสะ
งั้นเหรอ แปลว่าเขาก็แคร์เรา
เฮ้อโล่งอก
ตอนนี้ ตอนนี้เราสมควรจะฉวยโอกาสตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะจะสารภาพรักกับเขาที่สุด ลุยเลยดีกว่า
อะ
คือ
รายการทีวีมาแล้วไว้เจอกันนะ
จะไปไหน อ้าว เราแพ้รายการทีวี มีแต่คนเยาะเย้ยเรา คิดไปเองทั้งนั้น ไม่ไหว หมดแรง วัยสิบเจ็ดแท้ๆทำไมเฉาขนาดนี้ เราแพ้ทีวี
นี่ไว้โทรมาหาฉันได้นะฉันว่างอย่านั่งเหงาคนเดียวอีกล่ะ
เพียงแค่คำพูดสั้นๆของเขาก็เหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจ ค่อยมีแรงขึ้นหน่อย หายเศร้าเลยเรา เขาขี้โกงจังเลย
หวัดดีจ้ะ จำฉันได้ไหม
เด็กที่ถือจดหมายมา
อ้าเชโย วันนั้นเธอช่วยปกป้องฉัน ฉันดีใจมากนะ แล้วก็ยังไม่อยากยอมแพ้ง่ายๆหรอก เลยอยากเปลี่ยนวิธีน่ะ เธอเป็นเพื่อนของเขาใช่ไหมะอ้าวหวัดดีจ้ะมูราคามิคุง
เขาเป็นคนแบบนี้แหละ
ดูเหมือนไม่ยอมรับฉันเลย ฉันเป็นคนช่างตื้อน่าเบื่อน่าเบื่อมากขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่หรอก
น่าอิจฉาเธอนะ ได้เรียนกับเขา สนิทกับเขา แต่ ที่ฉันกับอีกแค่จดหมายเขายังไม่ยอมอ่านเลย ทำไงฉันถึงจะสนิทกับเขาได้บ้างนะ แต่ฉันก็จะพยายามต่อไปจ้ะ
เราพูดไม่ออก
อีโผล่มาอีกแล้วเหรอ
เออจะกลับแล้วเหรอ
ตามตื้อซะจริง
ขึ้นรถด้วยกันนะ
คนนั้น
อะชิสะ
ชิสะ
ไว้อาทิตย์หน้าเรามานัดเที่ยวด้วยกันสามคนดีไหม ตกลงนะ
อ่ะอ่ะเออเออไม่มีปัญหา
แล้วจะโทรมานัดจ้ะ
คามิล่ะ
อะชิสะมาช้าจัง
จริงด้วย
เวลานี่
เธอมาสายตั้งชั่วโมงจ้ะ
เธอนัดสิบเอ็ดโมงนะ
เปล่าจ้ะฉันนัดสิบโมงจ้ะ ไปกันเถอะ
เสียท่าจนได้ ยัยนี่ร้ายแฮะ เชื่อเลย
ไม่เห็นต้องใจดำกับฉันแบบนั้นเลย
เออ ขอโทษนะ ฉันกลับดีกว่า ลืมไปว่าละครเรื่องโปรดเป็นตอนอวสานพอดี
งั้นก็บ๊ายบายจ้ะ
เราบ้ามากเลย น่าอิจฉาเธอนะ ความจริงเราไม่มีอะไรให้เขาอิจฉาเลยนะ เพราะเราก็เป็นแค่เพื่อน ถึงไม่มีผู้หญิงคนอื่น เราก็คงไม่มีหวังอยู่ดี ฮัลโหล
ชิสะเหรอ ฉันเองนะ ฉันอยู่ที่สถานีรถไฟ ตั้งใจจะมาบอกรักมุราคามิน่ะ มาเป็นกำลังใจให้ทีสิ
เราต้องเข้มแข็ง
ขอบใจมาก
และทนต่อความเจ็บปวดให้ได้
เอ๊ะชิสะล่ะ
ฉันโกหกว่านัดเขามาด้วยน่ะ นัดกันสามคนมันเซ็งจะตาย
ในเมื่อเราไม่กล้าบอกรักเขาเองนี่นา
ตั้งแต่แรกฉันก็ชอบมุราคามิมาโดยตลอด ตอนนี้เรารู้จักกันแล้ว จะยอมฟังได้หรือเปล่า ว่าฉันรักเธอนะ รักมาก
ถ้าเป็นเรา ถ้าหากถูกปฏิเสธล่ะ ฉันรักเธอ
ฉันถูกปฏิเสธจ้ะ เขาบอกว่าเขาชอบคนอื่นอยู่แล้ว พวกเราก็คงอกหักทั้งคู่มั้ง
ยังไม่เคยสารภาพรักจ้ะ งั้นก็คงถูกปฏิเสธกลับมาแน่
เขายังอยู่ที่สถานีนะ ขอแกล้งแค่นี้ก็ยังดี เพราะอิจฉานี่นา
ความรักใช่ว่าจะมีแต่สมหวัง แม้ผิดหวังก็น่าลองดู เพราะถึงยังไงอกหักก็ยังดีกว่ารักไม่เป็น ฤดูร้อนยังไม่หมดไป เหมือนเราเองก็ยังมีความหวัง
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGress แปดสิบเก้า มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ความเร็ว สองร้อย ต่อ สองร้อย เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูซูเปอร์ไฟเบอร์เกมเมอร์โปรแพ็ค ดอท คอม อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ